มิว นิษฐาเคลียร์ชัดปมดราม่าแก๊งนางเอกสี่มอชาวเน็ตถามแรงทำไมไม่ขอโทษเบลล่า จากกรณีปมสี่นางเอกแก๊งมอม้าอย่างใหม่ดาวิกา มิ้นต์ ชลิดา มิว นิษฐา และมาร์กี้ ราศรีที่ได้ทำคอนเทนต์ในช่อง YouTube ของสาวใหม่ นอกจากจะมีคอนเทนต์มาร์กี้ ราศรีที่จะไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีก ทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่วนใหญ่ก็มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้ออกมาพูดออกสื่อ เพราะว่ามันมีผลกระทบกับคนอื่น ทำเอาชาวโซเชียลนั้นขุดคุยและเดากันไปต่างๆนานาว่าคนที่เล่านั้นก็คือใครกันแน่ ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ผ่านมานานแล้ว โดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวเบลล่ารานี ซึ่งทางสาวมากกี้ก็ได้มีการโพสต์สตอรี่ ไอ จี บอกว่าไม่ใช่ และตอนที่มิว นิษฐาจับฉลากที่ได้คำถามที่ว่าเคยโดนกันซินหรือไม่ และก็มีการเปิดเผยว่าโดนคนเดียวกัน แน่นอนว่าหลังจากประเด็นดังกล่าวก็ถูกโยงไปที่นางเอกสาวเบลล่าอีกเช่นเคย ล่าสุดทางสาวมิว นิษฐาก็ได้มีการออกมาเปิดใจนะคะ แจ้งประเด็นดราม่าแก๊งนางเอกสี่มอเมาส์เพื่อนในวงการ โดยสาวมิวก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านงานอีเวนต์แล้วก็เปิดเผยประมาณว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวมิวเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาดิสเครดิตหรือนินทาใคร เหมือนจับฉลากได้คำถามนั้นก็ตอบไป ที่คนพุ่งเป้าจากคลิปเก่าๆก็เกิดจากการตอบคำถามของตน ขอโทษกับการตอบคำถามมันเลยถูกโยงไปถึงบุคคลอื่นๆ ที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย เขาเลยได้รับผลกระทบและมีความเสียหาย พอมีดราม่าก็มีการพูดคุยกันบ้าง ทุกคนก็กังวลและค่อนข้างไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนานินทาว่าร้ายใคร แค่บอกเล่าจากประสบการณ์ที่เคยเจอมา เรื่องนี้ก็ให้บทเรียนมากพอสมควร อย่างเรื่องการพูด การกระทำไม่ให้กระทบกับบุคคลอื่นๆ เพราะอาจจะทำให้เขาเกิดความเสียหายได้ ส่วนคอมเมนต์ด้านลบนั้นก็ปล่อยผ่านมันไป ส่วนตัวก็ไม่ได้ติดใจอะไร คอมเมนต์บางเรื่องที่ตนมองว่าเป็นการติชม ตนก็จะนำมาพัฒนาตัวเอง อะไรที่ไม่ช่วยเราก็ปล่อยผ่านไป และเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่ามันจะไปไกลได้ขนาดนั้นได้ ขอโทษกับการกระทำของตัวเองที่อาจจะคิดน้อยไปหน่อย แต่ได้ตอบคำถามแบบนั้นไป ยืนยันไม่ได้มีเจตนาไปนินทาใคร และโดยส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหากับใครเลย คือหมายถึงว่าตนเองก็ยังร่วมงานกับทุกคนได้ ไม่ได้มีแบบว่าไม่ถูกใจคนนั้นคนนี้ ทางนี้ทำเอาหลายคนนะคะ ได้ฟังสัมภาษณ์ดังกล่าวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ก็เรียกได้ว่าทางฝั่งทัวร์เนี่ยก็ลงอย่างหนักเลยทีเดียว ถ้าไปส่องคอมเมนต์ซึ่งหลายคอมเมนต์นะคะ ก็มองว่าไม่มีใครขอโทษเบลล่าแบบตรงๆเลยสักคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตาม แต่มันก็ส่งผลกระทบต่อเบลล่าเต็มๆ หรือแม้กระทั่งถ้าลองเปลี่ยนบทสัมภาษณ์เป็นขอโทษเบลล่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พาดพิงถึงก็ตาม แต่เบลล่าก็โดนผลกระทบอะไรหลายๆอย่าง อย่างไรก็ตามก็มีเหล่าแฟนคลับเขาไปให้กำลังใจสาวมิวเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน